สวัสดีครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้ครูโน๊ตลูกอีสานพาพี่น้องมากินข้าวเที่ยงนำกันนะครับพี่น้อง มื้อนี้มีเมนูแนะนำหลายอย่างนะครับเนาะ ก็สิมีส้มตำนะครับ นี่เห็นบ่ครับ อยากบ่พี่น้องเอ้ย พุ้นนะ เป็นตาแซ่บบ่ครับ ส้มตำปูปลาร้านะครับ ใส่ปูสองตอนเลยนะครับเนาะ สองโตนะครับ สองตอนว่าซั่น หอยเชอรี่นะครับ แล้วก็วุ้นเส้น มื้อนี้ผักก็บ่มีหลายครับพี่น้อง บ่ได้ไปซื้อนะครับ มีหอมแป้ง ผักแป้นนะครับ หอมเปรย์นะ ผักชีฝรั่งนะครับพี่น้อง มา ส่ำนี้ก็แซ่บแล้ว คันตำแซ่บนะครับ จั่งใดก็แซ่บพี่น้องเอ้ย ครูโน๊ตนี่ตำแซ่บอยู่แล้วเนาะ ผู้ใดย่องเจ้าของพี่น้องเอ้ย รับบ่ได้อีหลี นี่ครับ อันซุปบักเขือ ซุปบักเขือลองเฮ็ดเองเบิ่งครับ แซ่บอยู่ ได้การอยู่ อันนี้ทอดไข่ ทอดหมูทอดน้ำปลาครับ พอดีโน๊ตบ่ทันได้กินข้าวเช้านะครับ ตากับยายก็กินก่อนแล้วนะครับ โน๊ตก็เลยเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับ แต่แซ่บอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งได้อยู่เนาะ มากินนำกันเด้อครับเด้อมื้อนี้ มา อยากแฮง กินกับวุ้นเส้น มื้อวานนี่ไปเที่ยวอันเชียงคานนะครับพี่น้อง ไปเที่ยวเชียงคานก็เลย โน๊ตก็เลยซื้อเส้นอันขนมจีนอบแห้งนั่นแหมครับพี่น้อง สี่ห่อ 100 เส้นวุ้นเส้น วุ้นเส้นก็แทนขนมเส้นเลยพี่น้อง แซ่บคือกัน บ่อ้วนพร้อมเนาะ เส้นขนมเส้นโน๊ตซื้อมามื้อวานนี่ โน๊ตยังบ่ทันได้เฮ็ดกินนะครับ เดี๋ยวสิลองเฮ็ดเบิ่งอยู่ เพิ่นผสมสีอันธรรมชาติมาพี่น้อง พวกอัญชัน พวกใบเตย พวกอิหยังนั่นแหมครับ โอ้ย ตำบักหุ่งอิหยังมาแซ่บซุมื้อแท้ เข้ากันคัก ติบข้าวก็มีเด้อพี่น้อง กินข้าวนำมื้อนี้ จ้ำเบะเบะ คุยเอาโลด รู้แล้วครับพี่น้องเนาะ ลืมอิหยัง ลืมเอาบักสะตอมา ตำ มาแซ่บแท้พี่น้อง ซุปบักเขือแหม เจ้าของเฮ็ดเองเนาะ บรรยากาศดีครับพี่น้อง เดี๋ยวแดดออกเดี๋ยวครึ้มอยู่มื้อนี้ เราเช็คสภาพอากาศนะครับ กะฝนตกนะครับ ช่วงบ่าย 90% เลยนะครับ ฝนมื้อนี้ นี่ตอนนี้ก็ 5 โมงนะครับ 5 โมงครึ่งนะครับ ที่เรากินข้าวนี่ เบิ่งยำปูพี่น้องฟังก่อนนะ แตกควบๆ ก็ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ คิดพ้อแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้เนาะว่าสิมาเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับ กับสังคมไทยของเราปัจจุบันนี้นะครับ กับการเปลี่ยนแปลงเนาะ มันก็มีการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบต่างๆนะครับ ซึ่งสาเหตุมันก็มีหลายๆสาเหตุหลายๆปัจจัยนะครับ ในการเปลี่ยนแปลงของสังคมไทยนะครับ ก็คือมันก็จะมีพวกการปรุงแต่งนะครับ วัฒนธรรมให้ดูดีตามประเพณีนะครับ คิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆต่างๆ วัฒนธรรมใหม่ๆนะครับพี่น้อง อย่างที่เห็นได้ชัดนะครับ ก็สิมีในเรื่องของการแต่งกายเด้อครับเด้อพี่น้อง ทั้งเว้าทั้งกินพี่น้องเอ้ย ที่เราเห็นได้ชัดนะครับ ก็คือการแต่งกายนะครับ ตามสมัยนะครับ การแต่งกายในสมัยนี้ กับสมัยของ เอาสมัยตะกี้กันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ สมัยเสด็จพ่อ ร.5 ก็ได้นะครับ พี่น้องสังเกตได้เลยว่าทุกมื้อนี้นะครับ สินำเอาการแต่งกายของชาติตะวันตกนะครับ เข้ามาในประเทศไทยของเรานะครับ เบิ่งจากแฟชั่น เบิ่งจากหยังต่างๆเนาะ พี่น้องก็น่าสิพอรู้จักนะครับ ว่าเรานำเอาการแต่งกายของชาติตะวันตกมานะครับ ก็ถือเป็นสิ่งที่นำยุคนำสมัยนะครับ แล้วก็เทคโนโลยีในสมัยนี้นะครับ เริ่มมีการเปลี่ยนแปลง การพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ ขนาดว่าประเทศไทยเราส่ำนี้นี่ พี่น้องเห็นบ่ประเทศจีนนะครับ เพิ่นแฮ่งคักกว่าเราเด้ อีกอย่างนะครับ ธรรมชาติ ธรรมชาติเปลี่ยนแปลงนะครับ พี่น้องสังเกตเบิ่ง พี่น้องผู้ใดอยู่ประเทศไทยนะครับ สังเกตว่าธรรมชาติทุกมื้อนี้มันสิเปลี่ยนแปลง อย่างเช่น อากาศหนาวจัด ร้อนจัด หรือว่าฝนตกแฮงนะครับ อันปรากฏการณ์แหมพี่น้อง อันลานีญา เอลนีโญนะครับพี่น้อง อันนี้โนดก็บ่รู้เรื่องปานใดเนาะครับเนาะ ต้องถามครูวิทยาศาสตร์เด้อครับเด้อ ครูคณิตบ่รู้นะครับ ถึงแซ่บ เศรษฐกิจก็แพง เศรษฐกิจก็เปลี่ยนแปลงไปหลายครับพี่น้อง ค่าครองชีพของคนไทยเฮา พี่น้องเฮา ชาวอีสานรากหญ้านี่ก็สูงนะครับ ค่าครองชีพสูง บัดนี้เงินนั่นรับจ้างแหมครับพี่น้อง รายวันแหมครับ เขาให้เท่าใดครับ 9,000 บ่ครับ ต่อเดือนหนึ่งเนาะ เฮาก็บ่พอกินครับเนาะ เว้าตรงๆ คือ เว้าตรงๆ คือบ่พอกินครับพี่น้อง แต่ว่าพี่น้องทางบ้านเฮานี่เพิ่นอาศัยว่าเฮ็ดโอทีนะครับ ซอยเพื่อที่สิมีเงินเดือนหลายขึ้นหลายขึ้นนะครับ เพราะว่าคันซั้นก็บ่พอกินลูกเนาะพี่น้องเนาะ แต่ลูกนี่ไปเรียนมหาลัยนี่ก็เบิดหลายนะครับ เบิดหลายพอแฮงแล้วนะครับเนาะ มหาลัย เทิงเฮาสิ ไหนสิค่าอยู่ ค่ากิน ค่าหอ ค่าอุปกรณ์ทางการศึกษาอีกนะครับ ก็ให้ต่อสู้ไปนะครับ เรื่อยๆ นะครับ เพราะว่าสังคมไทยเฮาทุกมื้อนี้มันก็เปลี่ยนแปลงเนาะ พี่น้องเนาะ ทั้งหลายด้าน ด้านเศรษฐกิจ ด้านแฟชั่น ด้านธรรมชาติ ภูมิอากาศ หลายอย่าง อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่โนดบ่ขอแนะนำ หรือว่าโนดบ่เห็นด้วยนะครับ ก็เรื่องการแบ่งชนชั้นวรรณะนะครับ บ่ว่าคุณสิรวยมหาศาลล้นฟ้าขนาดใดนะครับ คุณกะต้องกินข้าว ต้อง คือ